เฮ้ย เอาแล้วไม่เห็นได้โปเกมอนเลย
ไม่ตอนนี้อยู่ที่ spawn ใช่ไหม
ตัวที่จะไปชนภัยกับเราก็คือ
สแวมเพิร์ด
มิสุโกโร่
นั่นไงเดาแล้ว
เพื่อ อ้าย
รู้แล้ว
ไอ้เหี้ยน่ารักโอ้ my god โอ้ my god
locknas และบีชัยได้พบกับบีเตอร์ที่เพิ่งผ่านยิม1มาหมาดๆ พวกเขาจึงร่วมกันเริ่มแผนการล้มยิม2ของเจเรมี่กันในเวลาทีนี้
칭친이 프라카 클릭.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเจอซีนี่เสื้อคูณแล้วครับ อ้าวคนดูครับวันนี้ผมเจอไชนี่แล้วครับแล้วก็จะมาถ่ายคลิปเฉย ไม่มีอะไรหรอกแค่ถ่ายคลิปจับไชนี่ให้ดู
อีเนส hack ใช่เนสใช้ hack สำหรับแกใช้นี่คืออะไรเนส
ไชนี่คือโปเกมอน
ขำทำไม ตลกเหรอขำทำไมฮะ ขำเหรอขำก็ตลกเหรอได้ใช้นี่
<laughs> ก็เป็นตลกนะ เดี๋ยวก่อนดูดิ
ไม่ ตะกี้แกขำ
เดี๋ยวขำคนละที่ละไซดักตัวสีฟ้า ไชนี่ก็คือไชนี่ผมก็คือไชนี่ผมคือหนึ่งเดียวกับไชนี่ไชนี่คือหนึ่งเดียวกับผม
The fuck
speed เต็มเอ้ยเล่นได้อยู่ตัวนี้ไม่แย่ไม่แย่
잡 요.
เฮ้ยอัลฟาไลท์เดดอัลฟาไลท์
เฮ้ยซื้อเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่วะ
200,000เหรอ
2,000ไอ้เดด
เฮ้ยมีคนซื้อแล้ว
2,000 ไอ้เหี้ยไอ้
คุณบ้าไปแล้ว
ไม่ตะกี้มันหินเมกาไอ้ดิ
ไม่ยังไม่มีกำไรเมกาเลย
โอ้โหมึงไปโทษเมการิวทูที่กู
มาเดี๋ยวลองสู้ดูดีกว่า ด้วยทีม
กระลัวกระลัวแบบนี้ กลัวกลัวแบบนี้แหละ
โอเค แผนเดิม ชะงักซะ ใช้สตีลล็อกไม่ได้
ตึ้ง ตึ้งตึ้ง
ใช้รอนเฮด แล้วก็ใช้แฟร์บิสใส่มัน คำว่ามีตาย เฮ้ยไปริปเปอร์มา ตัวอะไรดีริปเปอร์
เอาไป
ตัวอะไรจะ มาบิ๊กอีเตอร์ คาบิกอน โอ้มีสกัน
ทำใหญ่เลย
ไม่มีท่าตีเบริปเปอร์เลยอะสักตัวหนึ่งเลย
ทำใหญ่ใหญ่ แป้งเลย
คิดว่าไฮโดรบัมไม่โดน เนี่ยไม่มีท่าตีเบริปเปอร์
เรามีตัวหนีไปเลยคือแบตเตอรี่ไว้ชาร์จ
เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราขาดอะไรเราจะขาดตัวตีเบริปเปอร์ ต้องหาตัวสายฟ้ามาสักตัว ถ้าคาร์บิคอนเบอร์รี่ดำจะได้ไหม ลองมั่วซั่ว โอเค นี่การสั่งเวอร์ชีวิตคาร์บิคอน
ฝากด้วยนะก็
ไฮปั๊มไม่โดนเปเปอร์ก็ตายอาวุธเอ้ยมันปล่อยวุธรอสมาสู้กับทันดูรัสเอ้ย มันปล่อยทันดูรัสมาสู้กับ บันกิรัสอ่ะ คิดอะไรอยู่ฮะ
คิดอะไรอยู่ตึงตึงตึง
เตอเกี่ยวไหม มีเอิร์ธเควกอ่ะ
คิดอะไรอยู่นี่
เฮ้ยบันกิรัสโอเวอร์คิว เฮ้ย ชนะได้ชนะได้เอิร์ธพาวเวอร์
อะไรอะ ชนะ
ลูเกีย มาเลยมิเตอร์ซูรุอาทิตย์ยัง ที่อัดอยู่
อ่าฮะ ชนะได้แน่
ชนะแน่ ไม่ต้องห่วง
นาย นายยัง
ลูเกียเหลือลูเกียกับตัวอะไรเนี่ย อุ้ย ไม่ไหวมั้งตัวตีกับลูเกียมันยากเฮ้ย โอเคซูรุแพ้ โอเคมา
ได้กินรอส
จับอะไรหน้ามาเนี่ย ทีเดียว
โอ้โห
ไม่ตาย เฮ้ยไอแฟงไม่โดน
จบแล้ว
ถ้าโดนก็โอกาสชนะอยู่นะ เหลือ มาเดียเพอร์เซียน เบรกเอา
เบอร์
ดูดีโอกาสชนะมันสูงมากเลยดูอยู่ป่ะ
ดูอยู่ดูอยู่
ตอนนี้มันเหลืออะไรบ้างนะลูเกีย ไอสแลด ตายเหลือนี่ตันตัวเดียว
มาว่ะ
มาพีชีพด้วยแฟบิท ฮึบเนี่ยมันเหลือตัวเนี้ยตัวเดียว
พาร์เปอร์แปดิส มันเร็ว
มันเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนตัวละ ไม่ถ้าเกิดไอแฟงตาตะเกียโดนคือชนะแน่เว้ยไอแฟงจะไม่โดนนักใช่ไหมฮะ ไวเลนเนียนเดียวเอาชอปเปิลเบอร์รี่มาใส่ให้บันกีรัตแน่ ต้องใส่ของสู้เลยเนี่ย
สู้ยิม
เออ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละสิ่งที่เราทำอยู่
ไฟฟ้าสกามบุรีไม่ตาย จบแล้ว
ชนะแน่บอกเลยตานี้ชนะแน่
ชนะแน่เอ้ยพวกมึงปั้นมันกันเสร็จแล้วเหรอ ทำไมรู้สึกหนึ่งสองสาม
โอเค
ทำไมรู้สึกว่าปลา กด Toxic อะไรไหมกดไอ้นี่ไปอะ Toxic Spike มันไม่ทำงานวะ
เอาก็มันธาตุบิน
ก็มันบินไง
ถ้าบินไม่ติดเหรอ
เอาไม่ติดก็ถ้าสไปมันเป็นหนามอยู่บนพื้นดินก็ไม่ติดดิ
ก็มันบินอยู่ มันบินบ้าบอเลยติดทุเรศไปเอ้ย
นั่นสินะ ฉันคงจะมองพลาดไปสินะ
เฮ้ยศัตรูเปลี่ยนแมคคาโก้มา
นะครับโก้น้ำมันตัวที่
<laughs> นี่
โอ้ย
ฮาวะเฮ้ยประตูบินเขาก็
ไม่คือจริง
เอาวอตออกมา
จริงไอเนสมันรู้อยู่แล้ว
เฮ้ยลูเกียว่ะ มันเปลี่ยนเป็นลูเกียกดใช้สมอกแป๊บ
ไม่เปลี่ยนเดรุมกะมาทาน
What the fuck นี่มีตัวมาฆ่าลูเกียว่ะ
บอกเลยว่าเราฆ่าได้ภายในทีเดียวลูเกีย ไม่ใช่หรอก
ลูเกียเราจะใช้เอรอนไปฆ่า
โฟกัสปั๊บ
คือกูไม่มีมอนสายฟ้าเลยเว้ยในตัว
เอ้ามันเอาบัวเฉยนี่คือเมื่อกี้ตายตะกี้นี่คือไม่มีใครตีโดน มาแล้วลูเคีย
โอเบเวอรี่คีนไอเอาไงกับมันดีเนี่ย
เก่งเกินไป น่าจะตานี้น่าจะแพ้ไม่มีตัวตีแล้ว
ไม่น่าจะแพ้แน่นอน
จะจัดการลูเกียได้อยู่
อุ้ยศัตรูส่งคาบิกอน
ถุย ลูเกียวิเนตโพลิซี่ จะตีบิ๊กอีเตอร์ไม่ตายหรอกอ้าวตาย
กูทำได้แค่สะกิด
ลูเคียตายแล้ว เหลือ ไม่น่าไหว
อินซอม อินซอม
เปอร์
อ๋อกด Toxic ใส่ก็ไม่โดนเหรอ
ดูดิมันมีกิลดอทไชนี่ด้วย
เออว่ะเมื่อกี้ลูเกียมันเอ้ยเมื่อกี้ที่มันไม่ปล่อยเดี๋ยวเราไทนี่มานี่ว่ะ
ติดไฟอีกแล้ว เนี่ยถ้าไม่ติดไฟชนะเนี่ย
ชนะแน่
มันเหลือตัวเดียวแล้วแต่ดันติดไฟอ่ะ เฮ้ย Chople Berry หายไปไหน เมื่อกี้คนดูดูเลยเมื่อกี้46อันจะมาใส่ปุ๊บหายไปเลย
อ้าว
เฮ้ย หายจริงนะเนี่ย
อ้าว
เมื่อกี้มันก็บั๊กป่ะเนี่ย
หายจริงจังวัตฟัก
เฮ้ย Chople Berry Chople Berry กลายเป็นเชลเบลล่ะ
เฮ้ย FC locknas
เป็นไงคิดจะสู้ยิมต่อไหมหรือไปหาตัวทีมมาสู้ดี
ปาไปหาตัวอื่นมาสู้ดีกว่า
โอเคเพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปเราคิดแผนแล้วแหละคือ เราจะเอาแมวมาใช้ แต่มันต้องใช้ Fake Out นี่หว่า
เนี่ย
ต้องฟัก
เราต้องไปหาแมวที่มีทวนและ Fake Out หรือไม่ก็นี่เลย
อะไร
ลูกาลูกัน
ใช่ลูกันลูกันเราคิดเอาลูกันลูกัน
ที่เรา ให้เอาไป Stealth Rock ให้ได้แม่ง
Excel Lock Stealth Rock โปเกมอน Fake Out คือจะหา Fake Out ที่มีธาตุ ไฟ แต่ว่าไอ้แมวเราเนี่ยแม่งต้องเอ็กมือแล้วคือแม่งตัวผู้ไง เคยจับลิเทนได้ไหมน็อต
อืม
เคยจับแมวได้ไหมแมวเจนแมวกาบอ่ะ
อ๋อไออินเซอร์ลอนะ
ใช่
ไม่เคย
โอเคต้องหาตัวไฟตัวอื่นละ อ๋ออันนี้ก็ได้นี่หว่าชิมชาก็มีเหมือนกันนี่หว่า
เฮ้ยกู รู้สึกอยากเล่นโบบันด้าขึ้นมาแหละ
โอ้แม่งต้องไปหาเมซ่า
ไม่ใช่โบบันด้าไอแอโรดาไทอ่ะ ไอโปเกมอนฟอสซิลอ่ะเนี่ย
ตัวเมียมีป่ะ
มี
เคมาเดี๋ยวจะฟักไข่แจกเฟกเอาทวนบวกไฟ กับครบอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฟกเอาเฮ้ยจริงดิ
ใช่
เฮ้ย
มีครบทุกอย่าง
คือ
ฮือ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 มาเลย
เราต้องไปฟักที่บ้านอ่ะ
อ้าวไอแอมแบทแมน
ไอเนส
ไอแอมแบทแมน
ชัย
เอ้าไอแอมแบทแมนเฮ้ย แลกชิมชากับชิมชา โอเคนี่จะเป็นชิมชานี่มีทวนด้วยเห็นไหม
ชิมชานะ
ใช่เนี่ยของแกเนี่ยมีทวน แล้วก็มีท่าไฟแล้วก็มี Fake Out ด้วยป่ะ แล้วทำไมโวโทรอสมันในนี่ป่ะ
ฮะ
ทำไมโวโทรอสมันมาเดินเล่นเนี่ย
ตัวอะไรวะรู้เขาร้อน
ปามาตะบอลใส่แม่งแม่งปาได้จริงเหรอ ฮะฮะ ฮะ
อ้าวไอเดช
ฮะฮะ
ไอเดช
ฮะ
ไอเดช
ฮะ อะอะ
เป็นไงล่ะมึง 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 ตัวอะไรตัวอะไร
ทันดูรัส เอ้าโว้ย
เป็นแกดีใจตัวสั่นเลยสิมึง
ตัวสั่นของแท้ คุณผู้ชม
เฮ้ยแกแล้วมึงเฮ้ยทำไมรัฐมันเดินเล่นเลยอ่ะป่าแม่งเลย
โอ้โห นี่ไงโปรแกรมอัดได้แล้วเนี่ยเห็นไหม
สวัสดีแฟนๆชาวโปเกมอนทุกท่านนะฮะ ผมได้ชนะยิม2แล้วครับ ผม ขอบคุณผ้าล็อกทูมจากคุณ locknas นะครับ
ไม่ดิมันก็ซื้อมาจากคนอื่นไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณเพลงยูกิกับ นั่นแหละครับ ผมขอบคุณ เพลง
เฮ้ยแหลกอะไรวะเนี่ย
ผมขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนผมมาถึงทุกวันนี้ผมขอบคุณครับ
ไม่คืออยากจะบอกว่าไม่รู้เมื่อกี้เป็นมันจะพูดหรือเปล่าเพราะว่า เมื่อกี้ตอน ที่น็อตพูดอยู่อะแม่งอยู่ดีเราก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันเต็ม คือยิ้มสองเราใช้เวลาอัดนานมากเลยครับท่านผู้ชมครับ